สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนายนี่คน
อืมสุดยอดครับ มาแล้วครับกลับมาละทีมงานเรานะครับกว่าจะว่างกันได้นะครับเนาะผมก็ติดภารกิจนะครับตึงฝึกตึงอบรมปัตมัตสังโก ปะซาเป็ด วันนี้มาใส่เบ็ดกันนะครับ ปักเบ็ดกันลูกสีมา
อู้นึกว่าร้อยแปด
มากันโดยไม่ได้นัดหมายมาป้ากันที่นี่เนาะ ครับเดี๋ยวมาตอนนี้ก็มาทำเมนูกินกันก่อนนะครับล้อปักเบ็ด อ่า
พึ่งพึ่ง
อันนี้เป็น จิ้น เอ็นของควายนะครับเป็นต้มมาแล้วนะครับเนี่ยนี่นะครับก่อน จะต้มยำนะครับ ตรงนี้นี่คือก้อนเป็นกุ๊กหลายๆนะอุ้ยจำเนะ ส่วนนี้กับไข่มดหี่นะครับ
จำไม่ได้
อ่าบางคน
แล้วก็ไหลลืมพอในยูทูบเลยก็
บางคนอาจจะบ่ฮู้จักนะไข่มดหี่นะครับ นี่นะครับ
เนาะ
ขี้เก่า
มันเป็นมด
ที่เก่า
ดำๆตัวน้อยๆนะครับ
แบบเนี้ย
เออไหลมันจะลืมพอ
มันจะ
มีอย่างว่าง
มีพอไหลลืมพอยูทูบ
แป่งหางอยู่
นี่ก็
ก่อบงนะครับเนาะก่อบงก่อไหล นี่นะครับ มันเอาใจอยู่กับควายนะครับ เอาขี้ควายมาแปลงหางนะครับมดหี่นะครับ ภาษาไทยเป็นห้องมดอย่างหัวเนาะมดตัวน้อยๆนะครับมดหี่มันเอา นอนสมัยใหม่เดี๋ยวคงจะหมูจักแล้วครับมดหี่คือตัวมันอย่าง นะครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวนี้เขาจะต้มเหมือนก่อน นะครับเราจะยำ กับน้ำพริกลาบนะครับมันจะยำแบบไทยเนาะ นะครับ จี้นี่ต้มเลยนะครับเราต้องต้มใส่ข่าจะไคร้เพิ่มความหอม
นั่นนะกำลังนั่นอยู่
หมดแล้วหมดเลยจะได้
อืมอ่ะใส่เลย
จะได้เขากำลังหาอยู่
คุณได้ลุงภาคว่าได้อยู่นะได้ได้ได้แล้วนะ
นะครับ
นะ
เดี๋ยวยำพริกลาบ
ตั้งพอมันก็ดี
พริกลาบก็มีหอมขาวนะครับพริกลาบ
ของขาว
กะปิ ใส่ข่าไปให้หน่อยนะครับอ่าเวลาตำนะครับ
โค้งมันสีโค้ง
เครื่องยำ เหมือนยำไก่นะครับอืมข่าจะไคร้หอมขาว พริกลาบ ครับกะปิ ใครชอบบะแคนก็ใส่บะแคนมาด้วยก็ได้นะครับมันจะได้หอมหน่อย
แค่ด้วยใส่มาเนอะ
เอออุ๋ยมันแคนไหม อุ๋ยนี่นิ่งนะครับแกจะย่างละไปหาหมอละตัดแน่นอนละเรา ตายคนละเพิก อี <laughs> ตายอยู่ข้างหนึ่ง ระหว่างอุ๋ยกับเรา <laughs> นั่งได้ก็ดีนะครับเป็น อย่างที่แบบสุขภาพดีเนาะเฉพาะอุ๋ยนั่นกินเหมือนเปิ้น น้อยเดียวไอ้ใส่ก้ถุงเนี่ยบอก
แต่ก็ถูกเลยได้ใจดี
หอมหอมหอม อืม มันได้เก็บบรรยากาศนี่มาหลายวันแล้วนะครับเพราะเวลามันหนุ่มมีนะครับ มันติดงานนะครับ โอ้โหจะงานอย่างปลำปลาเรือนะถึงวันนี้ อิสระอย่างคนอื่นอยู่ช่องอื่นบนเนาะอย่างอื่นเป็นรู้ต่างไปรู้ต่างนี่นะครับไทย เอาเฉพาะเต่าตีทำได้นะครับ ขาวนะสามสี่จิบนะครับ อ่าส่วนพริกลาบเราจะใส่บะนักนะครับเพราะลุงสีกินตัวเนี่ยแค่มากินเผ็ดไม่ค่อยได้พอละพอละนี่
เอาลุงก็มีด้วยอุ้ย
อืม
เอาลุงก็มี
กะปิ
กะปิเต่าหัวมือนะ
<laughs> ไปเอานัก
มีเค็มนั่นเนอะเกลือสองรอบน้ำตาลรอบเนาะ
เออ อืม
ลืม เพี้ยน
อืมตัวนี้คั่วน้ำพริกนะครับ อ่าโทษนะครับพอดี เอฟ ซี อยากจะหันไฟที่อันใจไทยทำนะครับ นี่นะครับเขาสั่งตามหมู่ อ่าที่ขายออนไลน์ทั่วไปนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ อ่ายี่ห้อ ยี่ห้อ มันแบบนี้ต้องรู้ว่าไฟอ่าไฟที่ส่อง อ่าเมื่อคืนนะครับนี่นะครับใจไทยทำคลิป นะครับ มันสามารถชาร์จได้ทำชาร์จนะครับจะฝาใต้มันหายไปแล้วมันหมด ยี่ห้อมันรุดไปละ <laughs> นี่นะครับก็บอกแป้งนะครับบอกกี่บาทนะครับนี่นะครับดูในเขียนนี่นะครับ ออนไลน์นะครับเนาะอืม ขายออนไลน์พวกลาซาด้าพวกอย่างนี้นะครับ เวลาไทยทำให้คืนมันจะสว่างแจ้งขึ้นมาเห็นหน่อยนะครับจะทำชัดเอาใส่
มา
นะครับ เดี๋ยวเขาจะปรุงนะครับใส่เกลือใส่รสดีนะครับเนาะ โอ้หอมขึ้นมาเลยผักที่เตรียมไว้คือต้นหอมผักชีกับผักไทย นะครับหอมด้วนนะครับ อ่าสีมันอาจจะจางน้อยเพราะว่า เน้นว่าลุงสีมากินพริกเดี๋ยวปรุงในถ้วยใหม่ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวปลุกได้ไหม
อืม ฝั่งจีนเป็นเนื้อลุง รับรองว่าจางเพชร <laughs> ก้อนเกลือครับ
ได้มาได้ใส่จ้ะ
เกลือรสเดียวแล้วนี่ อ่าไว้บกกูดนะครับต้องใส่ตัว
จีนนี่ในแค่นี้จิ้มมันก็
เออ
หมูแล้วว่ะ
เขาเขาว่าจีนเนาะ
เออยำจีนเนี่ยยำเอ็นเนี่ย
เออ
ที่
อืมเป็นเอ็นควายนะครับ
นี่จะยำอย่างพักม่วงด้วย
เป็นต้มมาอย่างเปื่อยแล้วครับ อืมมันย่างกำเดียวหมกมันห่อนก็โอเคแล้วครับ
สุดยอดค่ะ
นี่ก็เมนูแหลกนะครับเนาะเนี่ยกันนะครับ หลากหลายเมนูเด้อ
โอ้โห ยังอย่างอี้กันเนี่ย
แหนบ ไข่มดหี่ด้วยนะครับไข่ผึ้งด้วยนะครับ
แต่ไปเถอะก่อนหน้ามันเยอะว่ะ
อืมเนี่ย
น้ำมันเยอะ
หูอยู่
ถ้าขี้บะขุมเนื้อมาตัวเนาะอืมขอบคุณสาวิครับไอ้น้องบนนะครับเนี่ยไปซื้อไปฝากไว้ให้ก่อน
ว่า
แต่เมื่อกี้ก็ลืมแหม
ลืม
เออก่อนก็ไปบ้านเลเต้
แช่ตู้เย็นไว้ปุ่นละ
แล้วไง
เอาฝากตู้เย็นให้กินปุ่นละ เออ
ไอ้เราจะขมกันนะหัวเขียนติดแฮขมอีนี่
โอ้โห โจโล
ทำท่าทำท่า
โจโล
ลุงไปลุงยังเหมาเลยที่ผักขมนะ
เดี๋ยว
เออลุงเอาแค่ไส้กับไอ้ไข่มันน่ะ
ไข่ดองแหละ
เออ
เอาละอุ้ยมาต้นหอมผักชีใบบกกูด
หรือว่าสี่กระคุ
ลงเลย
ลงเลย
เออนี่นี่
มีแล้วเนาะอุ้ยไปกูเลย ไปหมด ลงไปเลย ใส่ไปเลย
นี่
นี่นะลงไปเลยเนี่ย
อืมผักไผ่นะครับ
ปล่อยมันข้างอย่างนั้นอุ้ยเดี๋ยวดึงตักใส่ถ้วยอยู่ดี
ก่อนมาเดี๋ยวจิ้มก่อนกับน้ำปลามากระลักกระลักหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงได้ตักใส่ถ้วยอยู่ดี
<laughs> ลุงสีจิ้มก่อนรสชาติ กับน้ำปลามากระลักกระลักหมอ <laughs> เดี๋ยวมันจะได้จิ้มเตือ
มั่นใจอะ
นักนักเออ
ก่อน
ฮะ
มั่นใจอะ
อืม อืม
ใจไงอันใช้น้ำปลามันจะเข้มข้นเนี่ย
อืม อืมตึงเขือตึง
เอา
อืม
ปลาเจียวเหรอ
อืม
มันหอมนะใส่ได้นะก่อน
อืม
น้ำปลานะ
อ่าใส่ไหม พอ
จริงจริงกินน้ำปลานั่นน่ะหมอก็อร่อยนะ
แม่น
อืม
น้ำน้อยอ่ะจวด
น้ำปลากาย
เอาเรียบร้อยหนึ่งเมนูมาเมนูต่อไปครับอืมหลากหลาย
ใส่
ใส่น้ำปลา
นะใส่น้ำปลาวันนี้แหละเออเอา
มันหอมจ้ะ
ครับ อืม
เพราะสู่เขากินนะนะ
อืมนี่เบงเบงถ้วยลุงสีแต่ก้อนจะปรุง
ปัจจัยมืดน้ำนี้ก็ดื่มไหม
อ๋อค่ะ
อืม ก้อนจะปรุงอิ่มลำนะครับเอาแบบเผ็ดหน่อย
อันนี้
มี
อันนี้ทำนี่ก็
เพิ่มพริกลาบ
คว่ำงั้นแกใจโห่
อืม อ่าเดี๋ยวรอมัน สุกพร้อมๆกันก่อนเนาะ
ว่า
เราจะให้เจ้าตีเจ้าเด่นไปในนี่นะฮะเพิ่งก้อนเขาไปเอามานะครับ
เนี่ย แน่บอก
ไข่พึ่ง
จะแน่มันนะ
แนบแนบแนบครับแนบถึงไข่มดขี้ไข่ไข่มดเออเนี่ย
ใช่มันมันที่นี่ก็เป็นที่นะ
นะครับ มดขี้นะครับไข่มันน้อยนะครับนี่นะ
มีของมา
อ่า
ใจหก
ไอ้ยำหกอะเสียงหกใช่ไหม
ยมหก
หกหัว
<laughs> ขอรถข้อสองสีที่ต่างกัน <laughs> รีบรับโอ้ย
โอ้ยแมงลงแมงลง
ตักเอาตักเอา อยู่ทำ
มันมัน
อ่า
แมลงชีปาก
ต้องมาแต่ได้นะ
กลางบรรยากาศอีมันก็ต้องมีนะครับแมงบินซัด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 มันขึ้นมาเข้าหูเข้าตา
เออบนบนอยู่บนอัน
ใส่เกลือ
น้ำผึ้งนี่นะครับใส่เกลืออย่างเดียว
เค็มจะดี เค็มจะดี เค็มละมั้ง
เอาหมูกลับแล้วกะ
ปิดปิดนี่หน่อยอ่ะ
กับหยัง
กลับด้าน
ไปกลับมันจะเหรอ
เนาะย่ำตายเต้เลยเนาะ
ใส่ไปจีเลยใส่ไปจีเลยเดี๋ยวมันก็ถึงนี่ของมันอืม
ซึมเข้าหากันแหละ อ๋อครับ
อ๋ออ๋อ
จะซึมเข้าคนเดียว
อืม
กินเกลือตั้งเกลือบลง
อืม
ไหนเกลือลง
นี่น้ำผึ้งนะครับ
เอาแต่เอาต้องเอาตั้งนี้ลงก่อนเพราะตั้งนั้นมันพลิกขึ้นมาไง ต้องอันนี้มันตายกัน
อืม
เออเดี๋ยวเอาพริกเอาพริก
ครับ ต่อไปไข่มดฮี่ว่าถ้ายังแซ่บๆยังหายากทั้งนั้นเมนู
เดี๋ยวมันนี่ ดูแล้วก่อนดูเลยดูยังเดี๋ยวลงใส่มันนี่นะค่ะ
ครับ แต่มีอัน เอ็นควายตัวนั้นนะครับอืม
ตามที่เจ้พริกแห้ง
โอ้ ดก น้ำชา <laughs> ดีมาก
เอออันน่ะอันน่ะอันน่ะกินยาน่ะ
สุดยอด ไปปะ ไปปะ
มึงห้ามไปกินนั้น
ไปปะ
นั่นเนอะ
อุ้ยไปไหน <laughs> เอายามาอย่างยาตัดเหล้า
น้ำพวกน้ำแก๊กนะห้ามกินโอ้ย
อ่ะโรงพยาบาล <laughs> ก็ดีนะครับอืม
เขาพ่อตามหามึงแล้วก็เลยไม่กินน้ำพริกนะ
เออ ก็โปะก็เป็นสปะซาเป็ดอุ้ยนี่นะ นั่งเล่าสักวางกัน มันก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นแต่ว่ามันพักของครับ
มัน
เอาไว้แต่เลย
อืมหอมขาวกระเทียมพริกแห้ง นะครับ อืมหอมขาวก็กระเทียมอันเดียวกันเนอะ
ใส่เลย แม่น ล่างแล้วอีก
พริกแห้งสักเม็ดสองเม็ดมันเหมือนจะแป้พริกนะครับนี่นะ ครับอืม
สองเม็ดเอากัน
เออแล้วก็ใส่รสดีไปให้หน่อยมา จอดอ่ะ
สองเม็ดอ่ะ
อืม
ลองกินล้ำ
ขนาด
อืม
ขนาดลุงหันงูสิงสาลุงยังยืนรอกับไอ้น้องนั่นสองคนได้สู้กับแมว
อืมเออ โอ้นี่แม่มันยังตายอยู่เนาะใส่ตู้เย็นไว้สามวันแล้วเนี่ย นี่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 พ่อพ่อแม่มันครับอืมตัวน้อยๆดำๆนี่เฮีย
อือ
นี่นี่นี่ครับนี่นี่แม่มัน
ติดดิบ
หมดที่หมดที่ หกเจ็ดอันละนะนี่นะ
ว่าโอ้
ไม่ใช่ธรรมดานะ
มันเป็นยางอย่างนี้
มันคันเนาะ
ยางเนี่ย
ก็มันใจคิ้วควายนะครับเป็นหางเดือก็หายากละหายาก
ติด ติดมือ ติดมือดีแต่นี่
นี่ห่อสักห้าบาทก็ถือว่าสุดยอดละนะครับได้กินนะอืม
โอ้ชื่อกันนี่
โอ้นี่นักขนาดเนาะครับ ก็มันมีไข่มันกำหนดอ่ะ
ว่า
อืมนี่ครับแม่มันตัวน้อยๆมันจะใหญ่ตึกหมูเอี้ย เพราะหมดหมูนี่มันเกิดหน้าแรง
เป็นสาวปีครับได้กินเนี่ย
แต่ละ
แม่นอ่ะ
คนเฮ้ย
อืม โอ้เดี๋ยวเอาพริกขี้หนูใส่หน่อยบ่
ใช่ป่ะ
มาเนาะ
มาแล้วครับพริก
อ่าเออนี่ครับประมาณนี้นะครับ
ใส่หลายมันดี
รสดีไม่ใส่ล่ะไอ้รสดีมันโรยเห็นน้อย
ใส่เกลือสองรอบสามรอบ
เกลือมันใส่ อ่าแต่ละเมนูนะครับ ของกินเค็ม
แต่พวกไฟแห้งก็
พึ่งก็ไปเอาเอง
ไม่นะมาลองก่อนหน่อยอ่ะ
ดีน้อยพอ
พอพอ
อ่ะพริกขี้หนูสดไหน ครับ
ยิ้มต่ำอย่างใจนี่กี่
มีหอมขาว พริกแห้งตะไคร้
เอ๊ะ
อันนะครับ ก่อนพริกขี้หนูน้อย
เอาเลย
พริกขี้
เออมันใจแหมยำยำ
พริกขี้หนูยังไงไง
บ่มีแล้ว
อันเนาะ
ไม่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 
งูมีกะ เนาะ กินเวลาคนมักเพชรเอากับตัวนึงมันจะได้รสชาติทำอย่าง
อันนี้อุ๋ยมันมัก
หวาน
ทำ
ทั้งสี่
หวาน
เวลากินเคลียร์เคลียร์หมดเลยเนอะ
ก็ตึงหูไง
จะจะโดนโดนอย่างเม็ดมัน
มันใจบ่มผักบุ้งนะว่ะ
คืน คืนหูเนอะ
ถ้าบ่มผักบุ้งนี่มันต้านะมันเหมือนกันจ้ะ
เอาละครับเดี๋ยวจะแนบครับ
จบข่าวเลย
ขึ้นหูวิ่งวิ่งอะไร
ไม่กี่ไหน
กิบน่ะที่เต่าโลเนี่ย
อ๋อเนาะ
อืม เกี่ยวใส่เป็นมดของกินเขียม
ว่า
อืมแฮมน้อยจะมีถ้ามีวัวมีควายนี่ถ้ามีควายนี่คงจะมีได้กินนะครับ เอา สีว่าจอกเอาเนาะมก
ยกมก
ครับ
ทอกไปอยู่นะก่อน ต้องใจไม่เสียบ
เออนะครับ
มันไม่เสียบก่อน
อืม หลุดหัดไว้ครับ จะได้มันรุดนะครับ เอาละครับ
อาวุธครบมือ
สุดยอดเมนู
อ่ะใส่ไหน
เออไปดิ
ก่อน
เดี๋ยวรอทางเพิ่งซุกเดี๋ยวก็ซุกลงเราเปลี่ยน
ใส่ไหน อ๋อรอรอรอพึ่งเนาะใส่ใส่พึ่งเนาะ
ครับอืม ครับ เอาละอืมมาหางเพิ่ง
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธอะไรฮะศุกร์
ย่าง ใส่ละ
ตัวนี้เลยกี่กี่กี่เออ
ครับ อืมสุกละ อันนี้ไข่มดหี่ต่อ
ลงดีกว่านี่
นะครับอืม เป็นหวานมันนะเนาะครับ
นงแล้ว
ปาดโถ
อืมนี่ขนาดเนาะ
อือหื
อืม
อคนบอก
อ่
ปาด
เละแล้ว
าท้อสุด
โถ
เละแล้วเละ
ยอดมันล้ำกว่าคนป่วยแต่คนมักนี่นะ
มาเละเทเฟ เละตรงนี้
ปากเขาไม่อย่างไรโอ้น้ำมันออกแล้ว อ่ะสีให้เจ้าตีกัน ชื่ออย่างก็ <laughs> เก่านะกะ
อยู่เก่านะเหมือน
เจ้าตีเราก็จะบอกเปลี่ยนชื่อนะครับ
เหมือนจะเปลี่ยน
อ่า
นี่กะเอานี่นะ
เออนี่ตัว สองอย่างนี้เอาเนาะสีก็อยากกินข้าวอ่ะครับเบ็ดใส่เบ็ดกัน
จืด ไปมันเละยังเอาก่อน
ตักหีไปครับเนาะ
ให้ฟังหีบนะ
เดี๋ยวก็หูไปเขินก่อนห่อน หล่นไปหาน้ำ
อ้าวเดี๋ยวที่เจ้าแดนก่อนนะครับอืม
หล่นไปหาน้ำพุ่งกะ
อ่า
อุ้ยเคลียร์พื้นที่จริงๆนั้นไม่ได้ใจก็เออเอา
เออเบาแล้วเบาแล้วเบาแล้ว
ฮะเอาเอาคำตองเนี่ยเนาะ
อืมคำตองให้เลย
เอออ่าอ่าโอเคครับ
เถอะ
มาผู้อาวุโสซิมก่อนอืม
เอาดูเขา เอาอีเขา
อืม
พอผมกินมาแล้ว
ฮะ
อ๋ออุ้ยตุ้นมาแล้วเป็นยัง
กินตั้งแต่ห้าโมง
เอาไหน
ถ้าถึงกินยา
อ๋อกินกินแล้วกินยาก่อน
กินแล้วก็ยา
กินแล้ว
หน้าตามันสดใสเสื้อผ้าดำๆเนี่ยมันใช่อย่างนะมันย่อมผมแล้วก็เอายาย่อมผมมาแปดหน้าดอกเก่าพุทธ
ยาอาหารเย็น
ยินดีตัวเอง
เออ
เดี๋ยวนี้เหมือนมีเหลือเรามีแฟนแล้ว
อ๋อกะ
ว่าไปเลย
เลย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 
กะกะ
ว่าไปเลย
เออกะมันกะ
นะอุ้ย
ว่าไปเลย
ราศีมันราศีมันปิงออกมาหรอ
แต่ เอ๊ะ
ใจใจใจ
อืม
เขาขอเบอร์มาได้
เออเออของมือมาได้
แน่ เริ่มอ่ะเริ่มอ่ะ
เดี๋ยว
เออ
เออ
อย่างนี้อู้จะแต่เอา
มาดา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 
อืม อืม
เริ่มแล้ว
ไอ้มายาอู้ ออกจากท่านไหนอันนี้ปุ๊ดแล้วอ่ะ
เออ
อันนั้นน่ะปุ๊ดแล้วอ่ะ
เออ
ว่าไปเลย
เออ
เอาเอา
อืม
พอด
<laughs> มีคาถา
ก็เอามากี้นี่อุ๋ย คุณเป่ากระถาอะไรก่อน
เออ
มันก็
เออลุงศรีว่าเช้าเหรอเอาถึงยำจีนยำเอ็นนี่นะครับอืม
มามามา
สุดยอด
อืม
ยำเอ็นควาย
เออแม่น
เป็น
จำได้เหรอไอ้ก้อนเนี่ยสูตรได้จำได้เหรอ
มันล้ำไปไม่หูไหมอ่ะ
เดี๋ยวพอ YouTube เอา
จำได้จำได้ว่าเหตุต่อเรา
เดี๋ยวย้อนหลังไง
เออดูย้อนหลังเอากัน
ย้อนหลัง
กระตึงอยู่ในนี่หมดแล้วเหรอสู้สู้เสือแต่
ไอ้ก้อนจริงไหม
เดี๋ยวย้อนเนาะ
อืมเอาเนี่ยน้ำแดงปัดลึงแล้วใส่กัน แล้วก็เจือให้บงนะ นี่ นะครับ อ่าหลายวันแล้วผมได้มาเอาบรรยากาศแบบบ้านๆมันนอกมันนอกนี่มาให้
เอาลงก่อน
เอฟ ซี ได้พอนะครับอืมวันนี้ครับ มีโอกาสดีมาปะลูกสีบดีนะ
มาอุ้ยบ้าง
เดี๋ยวมาทำคลิปปักเบ็ดกันตัวอืม อืม
ใจเบ็ดตัวเองกินเลย
ไปกันมึง
โคโค คือ
ด้วยต้นเหรอครับ
เออเออ
เอาทำได้ยัง
สุดยอดนะครับ ไข่มุนฮี่ผมได้จิ้มแต่เนอะเดี๋ยวรอจิ้มไข่มุนฮี่ก่อนนะครับอ่าเย็นเย็น
น้ำงดนะไว้
แกว่งโยกไรโบ้เหี่ยต่อ
ยายายา
โม่คน
ไข่มุนฮี่ครับเมนูสุดท้ายรับครับค่ำคืนนี้
มือมือมันนิ่มแล้ว
ไปใส่งั้นอันนี้วางนี่
บึด อยากกินข้าวอาจจะนี่แหมยุ่มหูนะครับอืม
เอา
โอ้ยฮอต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 
เต้นรู้แล้ว
อืม
ฮอตฮอตฮอตไป
อืมมันเหมือนได้กินนะไข่มุนฮี่
อ๋อโอ้ยว่ะมันจะดูตัวบ่อยมันก็ปวดหัว
ฮอด
<laughs> แต่เย็นนะก่อนฟังห้าวด้วยนะ เพื่อจะปาไปวิบวับวิบวับอยู่ไง อืม ขอบคุณพี่วันนะครับเนอสนับสนุนมานะครับเดี๋ยวเราจะ คงจะจัดกันในวันเสาร์นี้นะครับจะถึงนี้
ข้างในนี่
ครับจะลองงั้น เรื่องส่งก่อน
อืม
<laughs> อ่ะก็ตอนนี้เอาหลอมเนี่ยกากไปใกล้ๆเอากำ นก
มาได้ก่อน
ไอ้มันเทเลย
เรียกตรงอ่ะ
ไปแล้วกันลูกพี่
วันเสาร์นี่เอาเอาเอาแบบนี้ก่อนอืม
ปาดโถลุงศรี
อืมเป็นแล้วก็ใจหาย
หอมมา เดี๋ยวแล้ว
อ๋
สุดยอด
อโธ่
อื
จับพอดีก่อนบาดตองไง
อ
อืม
แต่เถอะปาเราเก็บ
หอมก็
แม่ยี่กะ
เก็บไป
ว่านึกว่าแล้ว
อ่ายกยก
เอาหลายๆจ้านหน่อย
เออก่อนอ่ะ
ยกยก
ก่อนเอานั่นออก
ยกไปไหน
ยกใส่จาน
เอาออก
ตอนนี้วางเลย
เออมันจะหัวหัว
โอ้โหก็มันมาถึงได้
หัวแล้วหัวแล้วแตกแล้วบุญ
อืมแต่แล้ว
อายะกินเนี่ยเหมาะ
อ่ะ
หกไปกาปี
เกิก
เหมาะใส่ไข่เหมือนน่ะเหมาะเลย
เอ้ย เอา
อืม
ยิ้มไป
อ่ะลุงศรียิ้มเบิ้ง
เนี่ยใส่บ้างนี่
มันห้อนนะนะเป่าหนาวีมึ
มันได้ออกไหม
<laughs> วันห่อนั้นไหน
ง วี ถ้ามึงจะกินมึงต้องเป่ากระดาษใจก่อนนะวี
อืม
นี่กามต้อง
หน้าหน้าของ
มันยังนกลงกงแต่ละเมนูนบเม็ดนบเม็ด
ยังจี้ไปได้หรือไม่ เออ
กาทอสาวปีก็จะได้กินนี่นะ
อืม ครบนี่ดัง
เออว่าอะไรกี่ปีไม่หู้นับ
ตึ๊บเนี่ยนะใครนะอืม
อะไร กินได้ไปรอละ
หอมหอม
เขาดังเลยเนาะแซว
หอมนั่นน่ะเว้ย
เออ
ความมั่นใจมาเจี้ยวกัน
เดี๋ยวว่าอะไรของมันอบเนาะ
เออ
อบอยู่ในตองกันเนาะ
มีจะตีเด้อมีจะตีมั้ง
อยู่ต่อไหม
มึงเหรอ
ก็คือมาแล้วเนอะ
พอละ
นี่ไง
เออ อันนี้ใครมันหิมหายาก เนาะ เก็บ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 เนาะ
หมออุ้ยไป
เออเดี๋ยว
สุดยอด
วีนี่มันเคยกินตั้งแต่นี่
มา
ครั้งแรก
เกิดไงมานี่นะแต่แต่
มึงจังอย่างมึงจะจังอย่าง
หูจังก่อนหางเป็นไร
นี่จะอีกอ่ะ
เออนั่น
เออลูกโดดไป
เดี๋ยว
ฟ้า
อืม
บอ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 หลาย
มันยังมาสุกแต่เลยอ่ะ
บอบอเพชรเพชร
บอก
อืม
มองเอาอุ้ย
อืม
ใครมัน
รสชาติเป็นได้พ่อง
เอา
ฮอด
กันนะ
ฮอต
มึงบอกเป่ากำแล้วนี่
สุดยอดครับ
อืม
ครั้งแรกในชีวิต
มันเหรอ
อะไร
มัน บวกเพชรนิดหน่อย
อืม
มกมก
อำลำอำลำดีมองขนาด
มกไข่มด มกไข่มด
เออเมนู
ไข่มดก็ดีกินเหมือนกันนะเนาะ
เออ เอาไอ้ก้อน
แต่ธรรมดานะ
มันหวาน
ไปบึ้กอ่ะ
เนาะไข่มดมดมดมันต่าง
อืม
ใส่บึ้ง
กับใคร
ยกแตนน้องมัน
เออเนาะ
นะครับ
อ่ากินเพื่อตัวเอง
ดีแล้วที่มันเลิกแล้ว
อืมดีแล้วดีแล้วสุดยอด
เพราะยังไงเลิกได้เข้าเส้นเหมือนกัน
<laughs> แต่กินมันมีสติสตางค์มันจะว่ากินไปเลยไปเลยกินหมูจักไปหลำเวลาอืม
ลุงน่าจะจับ
ได้ครับ
ผิดนะ
แต่พริกพริกเบานะพี่แก
ประเภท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 หวาน
เออ
ลุงน่าจะโดน
อ๋ออ๋อโดนพริกอ่ะ
อืม
ท่านนี่วิว่า
อืม
กี้ลุงกินเนี่ยยังเป็นยัง
อื
เออ
ม
แต่นะ
อ่ายันหน่อย
อืม
นี่เด้
สุดยอด
อืม
เหมาะเนาะ
นึกถึงนั้น แต่ก่อนแล้ว
อ่า
ก็กินมันหอมมากเลย หอมไม่ตองเลย
อืม นั่น
อร่อยอร่อย
ครับ
กุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับ
นั่น
ไปโต้ทำกันตั้ม
ตับตุบตับตุบตับอ่ะ
ไปอ่ะ
อืมคนสมัย
พี่จะลิ้นลง
กันนะ
เออ
กันเรา
เออ
เอาไปโอ้โหสุดยอด
คน คนสมัยก่อนนี่แต่แต่นะครับเออคนบ้านเฮามีโปมีกินอยู่นะครับอืม โอเคนะครับนี่ก็แนะนำถึง อ่ะก่อนไข่จิ้มก็มั้ ไข่จิ้มอ่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเหมาะขนาด
เออ
เดี๋ยวหนึ่งสองสามเดี๋ยวดิ
อืม
เอาอ่ะ
เอ๊ะเรียบร้อย เอา
เอ๊ะ
เอาแล้ว
บัวตัวบัวตัว
เนี่ย
เอาเลย
บัวตัว
คนทายลงให้หน่อย
อืม
ตอนนี้ตอนมันตั้งไหน
บัวได้ยัน
พริกหมุนก็
เออ เออยังเออยังเอาขึ้น
แป๊
ตอนมันขึ้นเอาขึ้นเออเออนี่กับมือกล้องแต่นี่นะ
ด แจ ม อืมหอม
สุดยอด
เอาหน่อยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวเขาว่าซิงตึง
เขาก็ได้
ว่า ปล่อยน้องไง
อื
มันดีกรอบหวาน
ม
กุ๊ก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 เนี่ย
ครบยังตับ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 
ไป ตุ๊บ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 เขากลับแล้วนะ
อืม
แตกในปาก
ละลายในปาก
ละลายละลายในคอ
ยอดเลย
อ่า
มันมันได้กินนะครับ
โอ้
ปีได้กินช่วงนี้เนาะ
โห ปีละครั้งปีปีละครั้ง
นะลุง เนาะ ครับเหมือนมันส้มมันแดงเหมือนกันนะครับอืม
ใช่เหมือนเดียวกัน ปีละครั้งแต่
แต่ไข่มันน้อยกว่าไปขาย
เนาะ น้ำแต่แต่ละก่อนสุดยอดครับ หอม อ้าวนี่แค่สามเมนูนะครับที่กุ๊กกรนะครับเอ่ออุ้ยเขาลุงสีเขาจัดคือนะครับเราถือว่าเป็น สุดยอดเมนูแล้วครับของกินหายากโดยเฉพาะไข่มดหี่นะครับ
นี่ของข่าวออกมาตั้งนอกตั้งป่านของกันนี่ก็อยู่กันอยู่กันอยู่ใน
นี่นะครับ เนาะ แล้วมันมีเวลาแล้วนะมีเวลาไข่มาถึงว่านะครับอย่างอีนะเนาะมีเวลาอย่างเปิ่นอย่างอันนี้นะ
ว่า เอาบรรยากาศ
อยู่ไหนนอนก็บ่รับ
มา
เออ
อยู่นอกรับ
เออ นี่เอามาปักลักกันนี่เนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตข้างนอกกับทีมงานนะครับมีโจ๊กยากินให้เหมาะเออนะไอ้บำรุงไว้ก่อนกินยาไปก่อน
มันได้แหนมเหล่า เออยายยายยายดีแล้ว
นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอกแถมช่องก็ช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับข้างบางทีก็ห่างหายกันไปหลายวันก็เพราะติดภารกิจนะครับเนอนะครับ โอเคครับจะคลิปหน้าพบปะกันใหม่อ้าววันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
เมียนายนี่
อืม
พี่ก่อน
ก่อน
สุดยอดครับ คิดถึงมันเนาะอึกอืม
ครับ